ครับพี่น้องเฮา พักเปิดวัวเปิดควายไป2 มื้อนะครับมื้อนี้พามาเบิ่งน้ำท่วม ตรงนี้ผมยืนอยู่นี่คือแก่งน้ำตอนเด้อพี่น้องเฮาพอดีเลยน้ำท่วมมา มวลน้ำจากชัยภูมิมาเข้าขอนแก่นแล้วนะครับมาจากมือแล้วครับเนี่ย2 มื้อแล้วเนาะ2 คืนแล้ว แต่ว่าผลพลอยได้กันนี่เลยครับพี่น้อง พุ่นละอากลากอยู่บัดเลยมาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใด <laughs> นี่มักพุ่นบักตู้นี่ก็มีนะครับผม ควายฝูงควาย ของไทบ้านเพิ่นเลี้ยงกันแบบ ไล่ทงจังซี่ล่ะพี่น้องอันนี้ก็เดือนนี่ปกตินี่ยามมื้อแลงนี่ควายนี่เต็มเลยเด้พี่น้องเฮาบริเวณนี่มันสิเข้าบ้านนะครับ ตรงนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณบ้าน ปลายน้ำแก้งน้ำตอนบ้านฟ้าเหลี่ยม พาพี่น้องมาเบิ่งควายไล่ทงงามๆเลยนะครับตอนนี้ควายไทบ้านรู้สึกว่าจะมาร่วมกันอยู่นี่หมดครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยไปไสบ่ได้เด้ มันสิหนีผมไปไสก็ไปบ่ได้แล้วนะครับจ้างหลายมันก็พากันลงน้ำนะพี่น้องเฮา แต่ว่ามันบ่ให้จับได้เรื่องปัญหามันคือมันบ่ให้จับนะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก นี่ควายไล่ทงก็งามครับพี่น้องนี่งามๆเลยนะครับผมนี่ มีแต่ตัวดีๆแข้งดีๆหุ่นบ่ตัวนี้มันกำไรงามแท้นี่บักเถือกน้อยนี่ พุ่นล่ะ ตาเตี้ยมแก้มจ้ำข้อสามอ่องป่องข้อขาวถุงเท้าซีกำไลหาโอ้เข่าดีเด้อพี่น้องเฮา เป็นบรรยากาศที่ชวนให้ พุ่นทางพุ่นก็มีครับพี่น้องพุ่นอยู่ไกลๆพุ่นครับพุ่น ทางพุ่นก็เป็นควายอีกหมู่หนึ่งควายอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมทางนี้ก็มันก็กำลังลงน้ำนะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งเต็มน้ำเลยนะ อันนี้บักเถือกได้พี่น้องลักเอาซะเป็นหยังเลย <laughs> โอ้เนาะ เอาตอนนี้ประเทศเฮาก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับพี่น้องบริษัทห้างร้าน โรงแรมที่พักร้านอาหาร สถานบันเทิงโรงหนังก็เริ่มที่สิเปิดให้บริการแล้วนะครับพี่น้อง ผมเบ้าก่อนฮักกะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายงามๆอยู่พักหนึ่งนะครับผมเป็นระยะเวลาปีหนึ่งช่วงโควิด แต่ว่าต่อไปก็ ผมก็สิเริ่มเข้าสู่โหมดปกติก็คือ ถ้า ประเทศคลายล็อกนะครับในเรื่องหน้าที่การงานผมก็ต้องออกไปอบรม ไปราชการไปหยังนะครับผมอาจจะ บ่ค่อยได้ถ่ายควายให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าคันไปพ้อทางใดก็สิถ่ายให้เบิ่งคือเก่าแหละครับแต่ว่า ช่องอีกช่องหนึ่งของผมเด้อพี่น้องเด้อเหตุผลเหนือชีวิตต่อไปก็ ถ้าได้เดินทางก็สินำเรื่องเล่าวดีๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเป็นช่องสัพเพเหระ ช่องเข้าช่องเดิมของผมช่องนั้นคนติดตาม90,000กว่าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าได้คันว่าเป็นการเสียเวลาก็ซอยๆเข้าไปกดติดตามนะครับพี่น้องเฮาเหลืออยู่ 3,000 ก็ซับสิฮอดแสนเด้อพี่น้อง ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกันพี่น้องผู้ใดยังบ่ทันได้ติดตามนะครับก็ มีเรื่องเล่าดีๆผสมปนเปกันไปครับพี่น้อง แต่มื้อนี้พามาเบิ่งน้ำท่วมบ่พอกับพามาเบิ่งควายฝูงครับพี่น้องนี่ โอ้เห็นกล้องแล้วมันก็ไหลแล่นลง แกงลงหยังเลยนะครับงามๆเลยพี่น้องก็พ่อคุยกันได้ไปกันได้นะครับเพราะว่าเฮาซื้อจาก ขอแบ่งจากมือเกษตรกรโดยตรงนะครับแต่ปัญหามันก็คือว่า เพิ่นบ่ปล่อยให้เฮาง่ายๆนะครับพี่น้อง ความสามารถในการต่อรองเอานะพี่น้องนะ หลายเลยนะครับพี่น้อง นี่มีควายอีกหมู่หนึ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหมู่หนึ่งครับตอนนี้ก็ได้เวลามันลงน้ำแล้วนะพี่น้องเฮา เราคาดหมายเมื่อกี้ผมในช่องหนึ่งผมไปถามที่บ้านเพิ่นว่าน้ำสิขึ้นมาอีกเมตรหนึ่งนะครับถ้าเมตรหนึ่งก็สิขึ้นไปฮอดพุ่นแล้ว มองให้เจ้านั่งอยู่พุ่นที่ใดบุนะครับผม หลายนะพี่น้องเฮา ก็มาฝากข้าวกันนะพี่น้องเฮา เบิ่งควายบ้านควายฝูงก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับ นี่หยังดอกนะพี่น้อง